จะได้ไม่ร้อนเชื่อหนู เดี๋ยวเล่นแล้วเจอแดด เสื้อหนังดูดแดดพี่เชื่อหนู มาค่ะ
เฮ้ยเสื้อดำดูดแดดเต๋าเต๋าเสื้อดำดูดแดด
ถอดอีกตัวไหมคะ
ขายดีเลย คนเชียงใหม่สบายแล้ว
พี่เต๋ามองกล้องนะคะ
แถวดิ
หนึ่งสอง โอเค พร้อมแล้วสมาชิกเตรียมตัวหลบนะคะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง มาต่อแถวเร็ว
ๆต่อแถวเยอะๆเลยค่ะ
เอาเต่าตีโค้งมาหน่อย
พี่คะคันแรกดับ เลื่อนขึ้นมาหน่อยนะคะ โอ้ขอโทษค่ะ
อะไรนะ ไม่ใช่ลงไอจีใช่ไหม
เอายัง15 วิ